สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมอยู่ใน ID สายฟรีสู่เทพ EP ที่ 45 นะครับผมก็ ต้องบอกจริงๆนะครับผมว่า ID ผมเนี่ยมันถึง EP ที่ 45 แล้วนะจาก EP ที่ 1 ในวันนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันได้ก้าวแบบพิชิตมาถึงจนถึงแบบเลเวล U 73 แล้วนะก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าผมเนี่ยผ่านอะไรกับ ID นี้มาเนี่ยโคตรเยอะนะครับผมใครที่แบบยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับผมทุกคนนะหรือว่าจะเป็น EP ที่ 1 เลยก็ได้นะครับผมทุกคนนะก็ต้องบอกจริงนะครับผมว่า ID นี้เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับผมก็ความแตกต่างนะ นะครับก็ซึ่ง ID นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า มีโดแน่นอนแล้วนะครับผมก็เป็น The Ripper นะครับผมซึ่งโหต้องบอกเลยว่าเหนือกว่า ID หลักแบบเห็นได้ชัดนะครับผมมีทั้ง Power ทั้งเดนจินะครับผมโอ้โหยอกับอาเนียอีกนะครับผมบอกเลย ID เนี่ยคือยังไงก็โหดกว่านะครับ และในวันเนี้ยดูดิสะสมไว้อะเพื่อน แล้วคือแบบ17อันแต่ขอรันก่อนเลย7ตั๋วมาให้เห็นไหม โอ้โห 3,000 คือถ้า7ตั๋วมาเนี่ยผมน่าจะไปรัน collabo ได้เลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย collabo น่าจะมาแล้วนะครับผมก็คือความแตกต่างนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นPP หรือว่าบอกการฟาร์มให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่าผมเนี่ยฟาร์มอะไรกันบ้างนะฮะสำหรับ ID รองผมนะตอนนี้เลเวลก็ U73 แล้วนะครับผมทุกคนนะ จากที่สังเกตคือบ้าหรือเปล่าเนี่ย7ตั๋วมาให้เห็นหน่อยไม่ก็กบอันต้าก็ได้เพื่อนกบอันโอ้โหได้แค่กบแดงเหรอ โอ้โหได้แค่กบแดงนะครับผมไม่เป็นไรเอ้ยโอ้โหกบแดงอีกแล้วเฮ้ย เฮียกบแดงอีกแล้วเหรอ ตั๋ว ขอ อันต้าละครับ สวยเหลืออีก2รอบนะครับอันต้ากบอันต้าสวย2ตัวแบบเนียบๆนะครับคนดูนะสวยเลยสวยเลยไปกันต่อครับไปกันต่อโอ้โห โอเค ก็คือต้องบอกจริงๆนะครับผมว่า ID รองของผมเนี่ย มันช่างที่จะเติบโตขึ้นมาทุกวันทุกวันแล้ว เติบโตขึ้นมาทุกวันแล้วคนดูคือ ID ผมต้องบอกจริงๆว่าการที่ผมได้เล่น ID รองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความเทพกว่า ID หลักแบบเห็นได้ชัดนะคือการที่เรามีโดแน่นอนให้กับโดน ID รองของเราเนี่ยโคตรโหดนะครับบอสมืดอะแต่ผมจะไปเล่น PVP ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะก็ตอนนี้ Ruby ดองได้869 Ruby แล้วนะครับผม แต่ว่า ID นี้เราต้องขอข้ามก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะตึงเกินไปหรือเปล่าไอ้เฮียโอ้โห บอสคนนอกกฎหมายจันทาโอ้โห คือต้องบอกจริงว่าการ relic ลงมาเนี่ยต้องบอกจริงว่ามันโหดมากเลยนะคนดูนะคือเหมือนแบบปีศาจดึงลงถูกดึงลงมาเพื่อนประมาณนั้นเลยอะนะครับผม โอเค ทีมนี้ก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนเอาไปลุยแล้วกันทีมนี้แหละนะครับผม มาหน่อยครับมาหน่อยครับแต่ผมต้องไปดูกบแน่ว่าไอ อาเนียของผมนะพร้อมปั้นแล้วหรือยังนะสำหรับ ทางด้านของอาเนียฟอร์เจอร์นะครับผมจะเอามาเล่นในทีม B นะ ไอรอนเนี่ยผมน่าจะเอามากันบินเฉยๆน่าจะยังไม่ได้เล่นนะครับสำหรับเจ้ารอนกันบินเนาะโอเค คือเห็นไหมการที่ผมแบบมีเกียร์ที่ดีอ่ะเพื่อนมันก็จะโอ้โหส่งผลได้เยอะมากๆดูดิครับ จากที่ผมคิดว่าผมจะแพ้นะครับผมเพราะเขามีสล็อตมีบอสมืดอะไรอย่างเงี้ยผมกลับกลายผมกดเขาแบบสิ้นเชิงเลยแล้วตัวผมมันดีมากๆเลยนะครับผมทุกคนนะดูดิครับผม แทบแบบ item คือสู้แบบสู้ item ได้เลยอ่ะเนี่ยเฮ้ย ID รองผมมันค่อนข้างเกิดมากกว่า ID หลักแล้วนะ แต่ก่อนอื่นผมขอไปรีตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อหากบอันต้าของผมนะ เอ้ย มันพร้อมจริงๆเลยอ่ะเพื่อนโอ้มันดีจริงๆเลยอ่ะเฮียโอเคครับแต่ผมขอเล่นก่อนนะครับผมทุกคนไม่น่าจะพอเดี๋ยวจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวมาเอากันดีกว่ากบเนี่ยนะครับก็เป็น16ตัวใช่ไหม16ตัวเนี่ยก็หาย4ตัวนะครับผมไม่ยาก กบอันต้าหาไม่ยากครับคนดูครับ โอ้โหแต่ มันยากตรงมันไม่ drop นั่นแหละแต่คือเราได้กระดานดีแล้วผมว่าดีแล้วนะครับโอเค ซึ่งความแตกต่างตอนนี้เนี่ย ID รองของผมเนี่ยจากเมื่อก่อนนะครับผมที่แบบไม่มีโดนไม่มีตัวเลยตอนแรกมีแค่ชิองตัวเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มมาโอ้โหไม่ว่าจะเป็นบาวล็อกบอสมืดยอฟอร์เจอร์เดนจิพาวเวอร์เอนจินอีกโอ้โห บอกเลยนะครับผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ชิองตัวเดียวนะตอนนี้ก็คือพัฒนามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไปลุยกันต่อครับผม โอ้โห ID นี้ลั่นเลยอาจจะยากมือหน่อยเพราะว่าเจอเรมนะครับผมสำหรับ ID นี้นะโอเค เรมเนี่ยคือต้องบอกจริงว่าเวลาผมเจอผมอะไรผมรีหนีทุกรอบเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเรมเนี่ยมันมีความโกงอยู่นะครับผมไม่อยากที่จะ run กับมันนะเพราะว่า run กับมันทีไรอะร่วงทุกทีเลยเฮียโอ้โหดูดิโดนเพิ่มแร่เพื่อนโดนเพิ่มแร่ยับเลยอะแต่ได้อยู่คือไอเรมเนี่ยมันเจอยอมแพ้ทางธาตุนะครับผมทุกคนก็อาจจะชนะได้นะครับผมสำหรับ ID นี้นะเพราะว่ายอผมก็เกียร์ก็ไม่ได้ธรรมดานะครับผมก็มีพวกกระดิ่งนะครับผมกระดิ่งคริสต์มาสอะไรพวกเนี้ยนะครับ โอเคแล้วผมยังมีเดนจิอีกนะครับมีบอสโดนแน่นอนอีกนะครับบอกเลยนะว่าบอสคนนอกกฎหมายเนี่ยโคตรดีนะครับถ้ามีโดนแน่นอนและอัปเกรดธาตุแต่ว่า ID นี้ไม่มีอัปเกรดธาตุแต่ก็ยังดีขนาดนี้มีอัปเกรดธาตุจะขนาดไหนครับผมทุกคนนะ เอาเรื่องโอเค ไปครับไปครับแล้วกดเกมที่3ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่ผมไปกดเกมที่3เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามแฟนเพจช่องทีนะครับเนี่ยผมฝากทุกคนกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปข่าวสารของผมนะโอเคไปทีมที่3ก่อนเลยละกันโอ้โหเซ็ตมันเซ็ตพันเลยป่ะไหนเฮียโอ้ นี่เจอเรมอีกแล้วนะครับ เรมนี่เกียร์มันก็ดีนะเกียร์มันตรงท่าตรงสายเลยอะเฮียไปครับผม ไปครับมาเอาหน่อยเว้ยบังเอาหน่อยเว้ยบังไปครับ เลมเหรอวะเลมแล้วยังไงอ่ะเพื่อนคือต้องบอกจริงว่า damage ธาตุไม้ผมไม่มีเลยนะครับมีแค่ยอตัวเดียวที่เป็นตัวยืนด้วยเป็นตัว damage ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะแต่ตัวผมนั้นมันสร้างเร็วนะทุกคนเอาจริงๆนะครับผมแต่ร้อนจะเอาอยู่หรือเปล่าบินเข้ามาหน้าบ้านแล้วนะเฮียเฮ้ยบ้าหรือเปล่านั่นน่ะเฮ้ย มาหน้าบ้านแล้วอุ้ยร้อนลูกรักไอ้ร้อนลูกรักมันทำแสบเฮ้ยไม่ได้หรอ <laughs> มันกันบินไม่อยู่เลยมันมีข้อสุดท้ายเลยว่านั่นน่ะโอ้โห บอกจริงว่าใครแม่งบอกโคนี่บินดูตก meta วะ แบบไอ้ภูมาเขย่า meta กูยังเห็นแบบโดนอยู่เลยไอ้เฮีย โอ้ บ้าเกินเพื่อน อุ้ย ไปเกมนี้นะครับผม โอ้โหแต่ บอสอัปเกรดธาตุแม่งสุดไม่อัปเกรดธาตุทีรันเลยดิเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ต้องอะไรเยอะนะครับผมทุกคนแค่ เรางัดทีมนี้พอเพื่อน คือต้องบอกจริงว่า ไอดีรองผมเนี่ยทีม A เนี่ยมันแร่ค่อนข้างน้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยอหรือว่าจะเป็นบอสมืดนะครับผมแร่น้อยนะครับถ้าโดนเพิ่มแร่พันมาเนี่ยก็ประมาณพันกว่าๆก็ไม่ถือว่าเสียหายมากจนเกินไปนะ บอสมืดของผมเนี่ยก็คือไม่ว่าความสามารถอะไรที่แบบว่าสมมติหยุด5หยุด5ก็มีต่อต้านหยุดแร่พันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปผมว่าโอเคเลยนะครับ ประมาณนั้นเพราะบอสมีต่อต้านหยุดอยู่แล้วนะครับ กดแข็งมาซัดเลยดิ ซัดกลับดิเพื่อนน้ำแข็งก็กลับดิครับ บอสมืดกระโดดยิงรัวๆเขามียอขึ้นสุดท้ายด้วยนะครับผมโอ้ แต่ว่าเหมือนจะแพ้ลางไม่ดีเหมือนจะแพ้เขามีสล็อตที่แบบคอย stun ผมด้วยนะครับแต่ว่าผมก็มีเหมือนกันนะโอ้โห ผมไม่มีสล็อตหรอกแต่ผมมีโสมที่คอย stun ได้แต่ เหมือนจะงานหยาบว่ะเฮียโอ้โห เหมือนจะชนะนะเมื่อกี้แต่ว่าสล็อตเขามี last attack ไงโอ้ จบจ้าเลยอ่ะเพื่อนอุ้ยแต่ไม่แน่มีสิทธิ์พลิกอยู่ ไม่แน่ไม่นอนเพื่อนไอดีเนี้ยบอกตรงแต่ว่าโอ้โหมาเป็นกองทัพอย่างนี้ทีก็น่ายับเลยดิเพื่อนมาเป็นกองทัพอย่างนี้ก็มาเป็นกองทัพทีน่ายับได้ไงวะโอ้โห โดนจริงๆว่ะเพื่อน ไม่รอดครับผมเฮียโอ้โหไปไม่เป็นไรครับ ไอดีลองผมนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย อ่ะกบอันต้าไปตวงไป มาหน่อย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 โอ้กบเขียวขออันต้าได้เขียวนะครับผมไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยคือทรัพยากรของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่เหลือนะก็คือขาดนะครับขาดอยู่15ตัวเนาะโอเคก็จะเป็นน่าจะ16เนาะโอเคส่วน hyper มีไหม hyper มี1ตัวนะครับก็ยัดให้เปาแสงโสมเลยแล้วกันนะครับผมสวย ก็คือยัดไปเลยยัดไปเลยครับก็เป็น200แล้วครับเลเวล200แล้วเนาะก็ถือว่าดีนะครับดีเลยเนาะโสมก็จะปล่อยอยู่ที่ประมาณ9วินะครับ 9.9 ถือว่านานนะเนี่ยถือว่านานนะครับผมทุกคนนะอู้ ก็ถือว่า หอคอยไม่หอคอยเขาวงกตนะครับผมก็เล่นมาได้100 ruby ไม่เป็นไรนะครับก็เล่นไป100 ruby เราก็เอานะครับผมทุกคนนะส่วนกิวของผมนะสำหรับใครที่จะเข้ากิวนะขาด8ที่แล้วนะตอนนี้นะครับผมใครที่สนใจเนี่ย เดี๋ยวไปเจอที่เพจเลยแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามเพจผมด้วยแล้วกันเนาะ ก็ ID ผมนะครับผม Engine พรสวรรค์ขั้น3ซึ่ง P100 ด้วยนะครับผมถือว่าดีนะ เกียร์เดนจิก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมถือว่าโกงอ่ะเอาไว้ถือว่าโกงอ่ะนะครับผมโกงเลยแหละเนาะเดนจิผมก็โหตัว meta ขนาดนี้แน่นอนนะครับ power เนี่ยอาจจะแลติดว่าแร่เยอะไปนะครับผมเดี๋ยวอนาคตเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเกียร์ให้สำหรับ power ของผมนะ หูฟังเนี่ยอาจจะไปใส่บินแทนนะแล้วก็แต่ power ของผมเนี่ยมันได้หลบ100ต้าน100ไงเห็นไหมหลบ130ต้าน100นะครับแร่ประมาณ 1,000 ไม่800กว่าๆนะครับแต่ว่า ก็อยากแอบใส่นี่อยู่นะเพราะว่าอยากได้ลดแร่ให้มันมากกว่านี้นะครับผมซึ่ง power ของผมมันแร่มันเยอะไปเนาะแต่มันได้แบบโอ้โหได้เคลื่อนที่ได้หลบได้ต้านด้วยไงซึ่งอาจจะใส่นี้ไปก่อนนะครับผมทุกคนนะไม่เป็นไรนะครับให้มันตีแรงๆไปเลยเพื่อนยอก็ เลือด97ล้านนะครับหลบก็ หลบ50ต้าน100นะครับผม100กว่า180อ่ะโอ้โห ของแท้ทีม ID หลักผมแม่งโคตรเติบโต โอเคส่วน ID รองครึ่งนึงต้าน100โอ้โห ทีมไอทีมันตึงเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอวะ สวยจัดๆเลยครับผมต่อไปก็เป็นอาเนียนะที่ผมจะปั้นนะครับผมก็ อยากได้ combo อยู่เยอะๆนะครับผมทุกคนนะก็ตอนเนี้ย แน่นอนว่าถ้าผมเนี่ยเล่นไปนะขนนกผมมี 36,000 ผมดันเลเวลได้ประมาณ80ได้อยู่นะครับผมสำหรับ ID ผมนะเดี๋ยวอนาคตว่ากันนะอนาคต L แน่นอนนะครับผมทุกคนไม่ต้องกลัวนะ พรสวรรค์ขั้นหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวของ N ไม่ใช่ดิขั้นหนึ่งนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้ ID หลักอันนี้ ID อันนั้น ID หลัก ID รองขั้น3นี่ว่า Engine นะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับมี Engine ก็ถือว่าดีอนาคตหาเกียร์โดนแน่นอนเพิ่มนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย ตัวกาชาไม่พร้อม run collabo สุดๆเลยเว้ยโอ้โหอะไร collabo หน้าถ้าติ๋มก็จะข้ามนะครับผมการที่เราขยันเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมบอกตรงนะว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมก็ผมได้ฟาร์มทุกวันไม่เคยขาดวันเลยนะสำหรับ ID นี้นะครับผมฟาร์มทุกวันไม่เคยขาดนะครับแล้วขนนก 30,000 อ่ะเฮ้ยยังไงก็ 80U อ่ะการันตีเลยเผื่อใกล้กว่านั้นด้วยโอเคก็ ID นี้นะครับผมซีรีส์นี้ก็45แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับฝากติดตามให้ผมด้วยนะคนดู